ก็ <coughs> สวัสดีพี่ๆนะนะนักตกปลาทุกท่านครับ พบกันเหมือนเดิมครับ ตีเหยื่อปลอมชายฝั่ง ลมแรงนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานอะไรให้ได้ชมกันบ้าง ไปครับ โดนครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ เป็น กระพงแดงครับ กระพงแดงนะครับ ไซส์น่าจะมีประมาณสัก เจ็ดถึงแปดขีด นี่นะครับ กัดเหยื่อเป็นน็อตคาร์ฟครับ ขออนุญาตปลดปลาสักครู่ครับ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ตาไก่ไก่ปลายแตกเรียบร้อย น้ำลมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวยังไงไว้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ยังดีครับได้มาแต้มหนึ่งวันนี้ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ พบกันทริปหน้าครับจะไปที่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันครับ สวัสดีครับ